วันนี้นะครับเป็นวันเสาร์ที่ 18 ธันวาคม 2564 วันนี้ผมมาทำงานวันแรกนะครับ เป็นไกด์นะครับ นี่ อันนี้น้ำตกผางอยเห็นเป็นร่องนี้ไหมฮะร่องด้านบนเนี่ยมันจะไหลลงมาจากข้างบนลงมาถึงตรงข้างล่างนี้เลยนะ สวยมาก เราจะไม่ถ่ายกลางนะครับ จะได้เห็นเป็นว่ามันความอลังการของพื้นที่เลยหนึ่งสอง อ๋อ
ใบตองใบสี
รับทำใบตองใบสีเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ เราต้องเบรกอยู่ตรงเป็นจุดเป็นจุดนะ แวบ มอมแมมซะแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mr.Angyee นะครับวันนี้นะครับเป็นวันเสาร์ที่ 18 ธันวาคม 2564 วันนี้ผมมาทำงานวันแรกนะครับ เป็นไกด์นะครับ นี่ <laughs> ไกด์อยู่ที่ถ้ำนาคีนะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้าถ้ำนาคีนะฮะอุทยานแห่งชาติภูลังกาครับ ตรงทางเข้าน้ำตกตาดโพเป็นไกด์วันแรก ซึ่งตอนนี้ก็มีคนจองแล้ว มีคนจองตัวแล้ว เดี๋ยวจะไปก่อนนะครับ ตรงนี้ไปลงทะเบียนก่อนนะฮะตรงนี้ นี่ไกด์ล้วนๆเลยนะครับ เสื้อเขียวนี่เป็นไกด์ชุดแรกนะครับ รุ่นแรก แล้วก็อบรมไกด์รุ่น2นะครับ นี่ คือนักท่องเที่ยวมาก็จะได้ลงทะเบียน ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวทางอุทยานจะจัดไกด์แต่ละคนแต่ละคนให้นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือผมนะครับ นี่นะอาสาสมัครช่วยเหลือนักท่องเที่ยวถ้ำนาคีนะครับ สำหรับการลงทะเบียนไกด์นะครับ ไกด์ก็จะมีอยู่2กลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งคือโดนนักท่องเที่ยวจองตัวแล้ว อีกกลุ่มหนึ่งก็คือมาลงทะเบียนที่นี่แล้วก็รอเรียกนะครับ ตามลำดับคิว ซึ่งของผมก็ตกอยู่ตรงนี้นะครับ97 คิวที่97นะ แต่ว่านี่แบบเนี้ยเขาจองแล้วนะครับเขาจองแล้วเนี่ย คือถ้าจองแล้วเนี่ยก็โอเคหน่อย แต่ถ้ารอคิวก็คือรอให้มีนักท่องเที่ยวมาแล้วเขาก็จะเรียกคิวนะครับนี่นะครับ พอมีนักท่องเที่ยวมาปุ๊บนะนักท่องเที่ยวมาปุ๊บเขาก็จะไปติดต่อที่ตรงนี้นะครับส่วนด้านนี้แล้วด้านเนี้ยนะครับ ก็จะจัดคิวไกด์ให้นักท่องเที่ยวนะครับ เพื่อเดินประกบกันนะฮะ ซึ่งทางอุทยานแจ้งว่าจำเป็นต้องให้มีการประกบนักท่องเที่ยวนะครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อให้ข้อมูลแล้วก็เพื่อลดอัตราความเสี่ยงที่นักท่องเที่ยวจะไปทำสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างข้างบนเนี้ยไปเขียนโน่นนี่นั่นนะฮะเขาก็ไม่ให้ทำนะครับ ครับสำหรับค่าตอบแทนไกด์ไม่มีนะครับ ค่าตอบแทนไกด์ไม่ได้มีนะครับ ค่าตอบแทนไกด์นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับความประทับใจของนักท่องเที่ยวนะฮะ ว่านักท่องเที่ยวชอบในการปฏิบัติหน้าที่ของไกด์มากขนาดไหนนะครับ ก็จะอยู่ในเรื่องของการแนะนำการอำนวยความสะดวกการช่วยเหลือของไกด์กับนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวจะให้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ นะครับครับระหว่างที่รอนักท่องเที่ยวนะฮะผมก็จะขอพาไปดูข้างในก่อนนิดนึง นะครับนี่คือบรรยากาศของการเข้ามานะครับเข้ามาเพื่อที่จะเดินเข้าไปในอุทยานแห่งชาติภูลังกาตรงนี้ สะพานนี้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างข้างนอกกับข้างในนะครับกั้นด้วยห้วยทีเนี้ยพอเข้ามาข้างในอุทยานแห่งชาติภูลังกาปุ๊บเนี่ย ไกด์เนี่ยมีหน้าที่แนะนำให้นักท่องเที่ยวนะรู้ว่าตรงไหนคือตรงไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องเกี่ยวกับว่าจุดถ่ายรูปอยู่ตรงไหนสิ่งที่ไกด์จะต้องมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือ การแนะนำการดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับรวมไปถึงเรื่องจุดถ่ายรูปต่างๆที่ไกด์ต้องแนะนำนักท่องเที่ยวด้วยว่าตรงไหนควรจะถ่ายรูปได้ตรงไหนถ่ายสวยตรงไหนแสงดีนะครับประมาณนี้ ส่วนเรื่องการบริการอื่นๆแล้วก็ค่อยว่าอีกทีนึง นะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่เรามาถ่ายรูปกันนะครับตรงนี้ พลาดไม่ได้เลยถ้ามาก็ต้องได้ถ่ายรูปแหละนะเดินเข้ามาปุ๊บจะเจอตรงนี้เลย ตอนนี้ 7:30 นรถเนี่ยถ้ามาตอนเช้าๆมันจะมีที่จอดรถให้เห็นไหม แต่ถ้าสายหน่อยเต็มนะครับวันนี้วันเสาร์นะเสาร์18 ธันวาคม 2564 ซึ่งเป็นวันหยุดครับวันหยุดนี่เต็มแน่นอนไม่ต้องห่วง วันหยุดนะครับนักท่องเที่ยวเยอะมาก เยอะมากนี่เห็นเปล่า เราต่อกันมาเลย ครับนักท่องเที่ยวชุดแรกของผมก็มาที่ถ้ำนาคีแล้วนะครับมาจากกรุงเทพมหานครนะฮะช่วงนี้เสียงหายก็ขออนุญาตใช้การพากย์เอาแล้วกันนะฮะ เรื่องฉีดวัคซีนครับ
ที่มันจะมีตรวจอีกเหรอคะแต่ว่าฉีดแล้วนะ
เรียบร้อยหมดแล้วครับตรวจตั้งแต่
ติ๊กให้เรียบร้อย
ก็จะด้านล่างแล้วครับ นี่นักท่องเที่ยวชุดแรกของผมนะครับเหนื่อยไหม ปวดขาใช่ไหมฮะนี่เฉพาะชุดแรกนี่มาเหนื่อยๆก็ต้องมาเดินต่อเลยนะครับพอผ่านจุดตรงถนนลาดยางปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นจุดแรกน้ำหนึ่งคือเริ่มจากประตูนี้นะครับตรงนี้นะครับ
YouTube
อันนี้เป็น YouTube ครับ
เขาจะให้เสื้อเราตัวนึงนะฉะนั้นว่า
ก็จะเป็นนี่
อุ้ย
เราจะได้เสื้อหนึ่งตัว
สองอันมีเพจกับช่อง YouTube ครับ
เอ๊ะในกลุ่ม
ตัวนี้สี่ตัวนี้สี่
ชื่อเลยเหรอครับ
ชื่อ Mr.Angyee เลยครับใช่ครับพิมพ์ Mr.Angyee ก็เห็นเลยพอดีเป็นนักท่องเที่ยวชุดแรกของผมสำหรับทำไกด์สำหรับการทำไกด์ก็เลย
อุ้ยอย่างนี้เฮงแน่เลยอ่ะ
ผมก็เลยว่าเอางี้ดีกว่าให้
ทำบุญด้วย
เสื้อ
เออ
ต้องเป็นเสื้อแล้วประมาณนี้นะครับวันนี้แต่ละชุดอ่ะจะได้อย่างน้อย1ตัวประมาณนี้นั่งพักจุดที่1นะครับ เป็นจุดพักจุดที่2ครับก็จะมีที่พักจุดแรกอยู่ที่น้ำตกผาสวรรค์นะครับ ที่พักจุดแรกน้ำตกผาสวรรค์ที่พักที่2ก็จะเป็นตรงนี้มันจะมีเก้าอี้ลายทางให้ ประมาณนี้ครับเก้าอี้ลายทางให้แล้วก็จุดที่พักเป็นจุดๆก็คืออย่างตรงน้ำตกหน้าผาต่างๆครับ <laughs> ตามหาจุดพักแล้ว
ไม่ถามหาผานาคีแล้วนะ
ไม่ถามหาผาแล้ว
จุดพักตรงนี้อีกไกลไหมคะไปถึงจุดพัก
<laughs> ตอนนี้อยู่ที่น้ำตกไทรงามนะครับ น้ำตกไทรงามคือ third tier ชั้นที่ 3 นี่แหละครับ นี่นะฮะ กลุ่มนักท่องเที่ยวผมจะไปถ่ายรูปครับ จะไปถ่ายรูป นี่ของผมขออนุญาตถ่ายไปลง YouTube นะครับ เพราะว่า ชุดแรกของผมนะวันนี้แล้วก็สำหรับงานนี้เลยนะครับ ก็เพิ่งจะได้ยินชื่อเมื่อตอนที่หน้าฝนที่ผ่านมานี้เอง ได้มีการโปรโมทถ้ำนาคี เพราะว่าตอนที่ผมมาถ้ำนาคียังไม่ถึงขั้นดังเป็นพลุแตกขนาดนี้ ถ้ำนาคีเพิ่งจะดังพลุแตกเลย ก็คือเดือนที่ผ่านมานี่เอง เดือนเดียวครับเพราะพฤศจิกายนที่ผ่านมา ผมมาถ่ายคลิปยังไม่ ขนาดไหนเลย ตรงนี้คือน้ำตกผางอย ผางอยอยู่ตรงนี้ อันนี้น้ำตกผางอยเห็นเป็นร่องนี้ไหมฮะ ร่องด้านบนเนี่ย มันจะไหลลงมาจากข้างบนลงมาถึงตรงข้างล่างนี่เลยนะ สวยมาก สวยมากๆ จริงสุดๆเลยหน้าฝนคือตรงนี้จะเป็นแผงนะครับ น้ำตกจะเต็มเลย น้ำตกจะเต็มทั้งแผงเลย แล้วเราไปเล่นอยู่ตรงนั้นนะข้างล่างนั้นนะนั่งแล้ว ก็ดูน้ำมันไหลผ่านหน้าเราไป
อ้างเลยอ่ะ
บิดมาทางนี้นิดนึงครับ นั่งอยู่กับที่แล้วหมุนตัวเอาครับ ใช่ครับ เหยียดขามาหนึ่งสองครับหนึ่งสอง ขอเก็บเท้าด้วยหนึ่งสองนี่ผมขออนุญาตเอาไปลงใน YouTube นะครับ ช่อง Mr.Angyee นะครับ ก็
ขึ้น
เนี่ย
IG ให้ด้วยนะคะ
ได้ครับ
ขึ้นเพจให้ด้วยนะคะ
ทำบายศรีด้วยใช่ไหมครับ
ทำใบสีด้วยค่ะ อันนี้พี่สาวทำใบสีอยู่ที่นครพนมค่ะ
ทำใบสีด้วย อยู่ที่ไหนเอ่ย ทำบายศรีอยู่ที่อำเภอเมืองนครพนมนะครับ
ใช่
ชื่อร้านหน่อยฮะ ฝากร้านหน่อยครับอ๋อ
ใบตองใบสีค่ะ
รับทำใบตองใบสีเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ ถ้าใครอยากได้บายศรีเอามาไหว้ปู่
เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรข้างล่างไว้ให้
อือลือเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไปให้ดูนะครับ บริเวณด้านล่างนะครับ นี่เป็นนักท่องเที่ยวชุดแรกของผมเลยนะ ชุดแรกของผมเลยสำหรับวันนี้นะนักท่องเที่ยวชุดแรกผมก็นั่งพักก่อนนะครับ ตรงนี้อยู่ที่น้ำตกไทรงามนะครับ Third Tier นะฮะตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปที่ถ้ำนาคีแล้วกำลังจะ ไปใช้เส้นทางป่าแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นักท่องเที่ยวเขาก็จะพักกันเยอะแยะเลย
ค่ะ
ก่อนที่จะขึ้นเส้นทางป่านะครับ
ค่ะที่สามแล้ว
ค่อยๆนะครับ ที่ยากมาแล้ว
เพราะว่าเราจะไปเจอ
<laughs> เดี๋ยวจะไปได้ไปพักตรงหน้าน้ำตกผางอยนะครับ ค่อยๆนะครับ นี่อดีตน้ำตกผางอยตอนนี้ยังไม่มีน้ำแล้ว ตรงนี้เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งนะครับ นะครับค่อยๆนะครับทีละก้าวไม่ต้องก้าวกว้างครับก้าวสั้นๆครับก้าวสั้นๆครับ เขาจะได้รู้ว่าเราลำบากขนาดไหน <laughs> เนี่ยมันความเหนื่อยก็คือเราต้องเบรกอยู่ตรงเป็นจุดเป็นจุดนะ นี่ หัวที่9หัวที่9เสียงที่9นะครับเสียงที่9คนเยอะมากเลย แวบ บริเวณนี้เป็นถ้ำที่ลอดนะครับ ต้องลอดเอา นะฮะ ตรงที่จะเชื่อมไปสู่หัวนาคีที่1นะครับ เสียนนาคีที่1มาถึงจุดตรงที่จะลอดขึ้นไปมุมนี้นะครับเพื่อขึ้นไปถ้ำนาคีแต่ว่าก่อนที่จะขึ้นเราก็จะพานักท่องเที่ยวไปตรงนี้ก่อน นะครับคือเสียนนาคีที่1หรือหัวที่1นะครับ นี่นะครับหัวที่1หรือเสียนที่1นะครับ จุดที่เป็นไฮไลท์ก็จะมีอยู่2ที่นะครับหัวที่9เสียนที่9แล้วก็หัวที่1เสียนที่1นะครับ นี่ ตรงนี้ครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ยังไงก็มีหลักฐานว่ามาถึงแล้วแหละ
ทำเป็นสั้นๆให้วอก็ได้เดี๋ยววอไปเพจในโพสเอ๊ะโพสในเพจเพจในโพส
เสียนที่1นะครับ เพจ โอเคนะครับ3ท่านนะครับมาถึงเรียบร้อยฮะ ขึ้นบันไดนะขึ้นบันไดอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว <laughs> มาถึงแล้ว ตรงนี้เป็นจุดหัวนาคีที่2นะครับเสียนที่2นะครับ ตรงนี้เป็น หัวที่2หัวที่2หรือเสียนที่2ด้านนี้ครับ ตรงนี้ครับ ตอนแรกเขาก็ไม่คิดว่าจะเหมือนไงแต่ว่าพอลงไปดูด้านล่างก็จะรู้เลย ตรงด้านนี้ ด้านล่างจะเป็นเหมือนในภาพเลยครับ
ตรงนี้นี่เหรอ
ใช่ครับ จะสามารถเดินลงมาดูได้ตรงนี้ ตรงนี้เดินลงมาดูได้ครับ ทีนี้ก็ไปทางซ้ายเพื่อที่จะไปที่ถ้ำนาคีนะครับคือมาเนี่ยเราจะให้ไหว้พระก่อน จะได้เป็นสิริมงคลหน่อย ตรงนี้ขึ้นบันไดสั้นสั้นครับสั้นๆค่อยๆนะฮะค่อยๆครับ นี่เป็นส่วนตัวนะครับส่วนตัวนะครับ ส่วนลำตัวนะครับ นี่นะครับ หัวที่3นะครับอยู่ด้านบน เห็นหรือเปล่าหัวที่3อยู่ด้านบนครับ จะถึงจุดสุดท้ายแล้วครับ ผานาคี ตรงผานี้ไม่ให้เข้าแล้วนะครับตรงด้านหน้านี้ ให้ไปได้ที่ผานาคีเท่านั้น
ยอดครับ
ที่สุดเลย
ว่าจะไม่เหนื่อยแล้วเหงื่อออกแล้วครับ
<laughs> ด้านขวานะครับไปด้านขวานะครับ ด้านขวานะครับเป็นผานาคีครับ จุดชมวิวผานาคีครับผม พักหนึ่งพักไปหนึ่งเป็นไงบ้างครับ เหนื่อยครับ
เครื่องกำลังก่อนครับ
<laughs> ไหว
ไหว
เหลือหัวที่4ก็เป็นทางลงแล้วครับก็จบทริปนี้นะครับ
หัวที่สี่เป็นหัวยังไงคะ
หัวที่4เป็นหัวที่ใหญ่มากแล้วก็อยู่บนดินซึ่งจะอยู่ตรงทางผ่านตรงขาลงพอดี ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนที่แบตโทรศัพท์ผมจะหมด เสื้อช่องนี้นะครับ นักท่องเที่ยวชุดแรก ที่ผมรับเป็นไกด์นะครับเสื้อช่องนะครับ
ชื่อช่องอะไรนะคะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mr.Angyee ครับผม
Mr.Angyee
<laughs>
ใช่นั่นแหละ พูดก็ไม่ถูก
รู้จักซ้ายขวาทั้งนั้น
นี่ลงมานี่ตามซ้าย
มองที่เท้าครับ อยู่กับเชือกนะครับ อันนี้ ทางลงทางลงทางลงซึ่ง มอมแมม <laughs> มอมแมมซะแล้วยูนิฟอร์มตอนที่ออกมานะครับนี่เป็นขากลับแล้วนะครับจริงๆด้านหลังนู่นเพราะว่ามันก็จะเลอะมากพอสมควรขากลับเป็นการโหนเชือกนะครับสำหรับเป็นไงเมื่อยแขนไหมฮะนี่นะครับ3ท่านนะครับ ก็ได้แผลไปหนึ่งนะครับเป็นกิ่งไม้ข่วนเป็นไงครับ ครั้งนี้
Amazing
Amazing Amazing ทางเดินหรือว่า Amazing ถ้ำ
ไปได้เลยนะครับ
Amazing
<laughs>
ใครที่ชอบ Adventure มาเลยนะครับ
Adventure
Adventure นะครับ เชิญเลยครับ
ส่วนเราเชิญกลับบ้านไปนอน
มาเที่ยวนะครับมาเที่ยวนะครับถ้ำนาคีครับผม
มาค่ะ สวยมาก
<laughs> เดี๋ยวผมคงต้องปิดคลิปนี้แล้วนะครับเพราะว่าแบตก็จะหมดแล้วเราก็ถ่ายกันเต็มที่เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากที่รับชมท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
เรียนเชิญนะครับ
ทางช่อง YouTube Mr.Angyee วิศิษฐ์ วิเศษดีนะครับแล้วก็ เพจนะครับ Facebook Fanpage นะครับ Mr.Angyee เที่ยวไทยไปกับพี่อังยี่นะครับแล้วก็ TikTok นะครับ Mr.Angyee 8นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากร้านบายสีด้วยบายสีด้วยที่จังหวัดนครพนมนะครับ เดี๋ยวจะเอาเบอร์ติดต่อลงให้นะครับ อยู่ข้างล่างนี่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีครับผม